วันที่ 25 มกราคมนะครับ จะทำใบสั่งซื้อสินค้าเพื่อซื้อสินค้าจากบริษัทต้าเหวยตามใบขออนุมัติจัดซื้อที่ได้รับอนุมัติจัดซื้อฮาร์ดดิสก์1เครื่องเครื่องละ 2,000 บาท เครื่องพิมพ์ 1 เครื่องเครื่องละ 6,000 บาท ผู้ขายเป็นเงื่อนไข 2/10 N/30 นะครับอันดับแรกให้ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะครับ เข้าไปที่ Workflow แล้วก็ใบสั่งซื้อ PO นะครับผม เล่มเอกสาร 0001 ใบสั่งซื้อกดโอเคเลยครับ แล้วก็กด F3 เพิ่มนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะให้ทางโปรแกรม running ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เรามาแก้ไขวันที่กันนะครับผม เปลี่ยนเป็นวันที่ 25 เดือน 1 ปี 58 นะครับ รหัสผู้ขายนะครับ กดจุดแล้ว Enter นะครับผม ให้เลือกไปที่บริษัทต้าเหวยนะครับจำกัด กด Enter เลือกเลยนะครับผม ส่วนค้นใบขอซื้อนะครับ ให้เปลี่ยน N เป็น Y นะครับ ส่วน P ส่วนประเภทเอกสารนะครับ ใส่จุดแล้ว Enter นะครับผม ให้เลือกเป็น PR ใบขอซื้อแทนนะครับ แล้วมาที่เลขที่อ้างอิงนะครับ กดจุดแล้ว Enter เช่นเดียวกันนะครับ จะได้เลขที่อ้างอิงที่ต้องการนะครับ กด Enter เลือกเลยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับผม ในโจทย์นะครับ ซื้อฮาร์ดดิสก์เพียง1เครื่องนะครับ เราเลยต้องแก้ไขนะครับ จาก 2 เป็น 1 นะครับผม กด Enter นะครับ กดโอเคครับผม จะได้ยอดสุทธิอยู่ที่ 13,910 บาทนะครับผม แล้วกด F10 บันทึกได้เลยครับ ไม่พิมพ์นะครับ กด No ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลงรายการค้าวันที่ 25 มกราคมนะครับ